โอเคผมก็สวัสดีนะครับผม <laughs> กลับมาแล้วนะครับผมก็หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปไป เป็นเดือนเลยนะครับก็เพิ่งแต่ตอนนี้ที่กลับมาก็เพิ่งลงไปเอ่อที่ลงที่แจกหมด สามก๊กไปนะครับผมก็ลงไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับผม อาทิตย์นี้เราก็จะมา เล่นกันนะครับผม เป็นหมอดสุวรรณภูมิเหมือนกันนะครับผมจะมาทำให้มันจบไปเลยนะฮะจะแบบ ไม่ค้างคาใจแล้วนะ <laughs> คือแบบหายไปเป็น ห้าหก เดือนเงี้ยมันก็ไม่ใช่ว่าอืมอันนี้ก็คือจะเริ่มกลับมาลงคลิปแล้วแต่ว่าจะไม่ได้ลงคลิปทุกวันนะครับก็บอกไว้ก่อน ก็คือจะลงเป็นเอ่อประมาณอาทิตย์ละคลิปก็แล้วกันเนาะอืมเพราะว่าคลิปหนึ่งเนี่ย ประมาณก็เกือบเกือบชั่วโมงอะคลิปหนึ่งก็เกือบชั่วโมงนะครับผม ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยาวมากเลยนะครับผมการที่จะมานั่ง เสียแบบ ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงของแต่ละวันอะมันเวลามันผมมันก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะผม ซึ่งถ้าเราจะมาอัดแบบนั้นคงไม่ไหวนะครับก็เลยต้องขอเป็นอาทิตย์ละคลิปก็แล้วกันนะครับผมอาจจะลงทุกวันจันทร์หรือวันอาทิตย์ หรือวันเสาร์ประมาณนี้ นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยโอ้โหเปิดคลิปโคตรนาน <laughs> เปิดคลิปโคตรนานอะ มามามา ไม่ได้เล่นนานนะไม่รู้ฝีมือตกหรือเปล่านะ มีเสียงเข้าขออภัยนะครับเพราะว่า แถวบ้านแม่ง จัดงานอะ <laughs> จัดงานบ้าบออะไรไม่รู้อะ โอเคสร้างตัวละคร เดี๋ยววันนี้เราจะมาแปลกแนวนิดนึงคือปกติเวลาเราสร้างตัวละครเราก็จะไปที่แบบ เกิดที่แบบอยุธยาอะไรอย่างงี้เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเป็น ขุนนางนะฮะ ผมจะไปเดี๋ยวเลือกธงก่อน เลือกธงเหรอ ธงนี้ก็ได้ ธงนี้ดีกว่า อัพเป็นค่าทักษะทั่วไปนะฮะเพราะว่าเราจะไปเป็น ขุนนางที่ หงสาวดีนั่นเองอ๋อ โอ้ค่านี้คือสุดจัดเราจะไปเล่นเป็นขุนนางที่หงสาวดีนะฮะ โอเค ส่วนชื่อเนี่ย <laughs> ชื่อเนี่ยสิเนี่ยแหละลำบากใจ เอาเป็น สมิงก็ได้สมิงสมิง พระราม อาสา โอ้ได้เลยเนี่ย สมิงพระรามอาสา สำหรับคนที่เรียนประวัติศาสตร์ หรือเรียนภาษาหลักภาษาไทยอะไรเงี้ย น่าจะรู้จักสมิงพระรามอาสานะผม เพราะมันมันมันมี มันมีเขียนอยู่อะไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะแต่มันเป็นชื่อชื่อของขุนนางคนหนึ่งใน อาณาจักร ตองอูนะครับผม นั่นแหละ เราก็จะใช้ชื่อนี้เลยนะ เพราะว่าในเกมนี้มันไม่มีใครชื่อสมิงพระรามอาสาอยู่แล้ว ยกเว้นจะเป็นตัวโหมดทดลองเล่น ก็คือเล่นแบบเล่นจัด จัดกองทัพเองอะไรเงี้ย อืม นั่นแหละ สมิงพระรามอาสาเนี่ยจะต้องเป็นคนที่แบบ โอ้ยโอ้ยแก่ไป เสียงเพลงเข้าขออภัยนะครับ เพราะว่า เหนื่อยใจจริงๆ สมิงพระรามอาสาเนี่ยจะต้องเป็นคนที่แบบผมยาว ยาวประมาณ เอาเอาแบบแบบนี้ก็ได้ ประมาณ นี้ก็พอ นี่โอ้ยฝรั่งเกิน นี่พม่าหน่อย ราชวงศ์ตองอูนะครับผม คือแบบ นี่แหละ เริ่มแล้วนะฮะ เราจะไม่เป็นขุนนางนะฮะ เราจะไม่เป็นเอ่อ ยังไงอะเราจะไม่เป็นเอ่อ นี่ เออ skill เอ้ย ไม่ใช่ดิ ฝีมือยังอยู่อยู่นะครับผม หายไปหลายเดือนก็คือฝีมือยังอยู่อยู่ เราจะไม่เป็น เราจะไม่ขึ้นเป็นใหญ่ แต่เราจะเป็นขุนนางนะฮะ และ จะไม่ใช้เชดเมนูด้วยนะฮะ จะเล่นอีกทีก็โอ้คงนานอะเชดเมนูอะ โอเค ตอนนี้ รายงาน การที่เราจะเป็นขุนนางหรือจะจะแบบจะให้พระมหากษัตริย์ส่ง จดหมายมาหาเราเนี่ย <laughs> คือส่งจดหมาย ใช้คำพูดราชาศัพท์ไม่ค่อยเป็นนะฮะ ขอพูดแบบบ้านๆแล้วกันนะ การที่จะให้พระมหากษัตริย์เนี่ยส่งจดหมายมาให้เรานะ เราต้องมีชื่อเสียงตัวละครเกินหนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นไปนะฮะ ถ้ามีต่ำกว่าเนี่ยมันจะ ไม่ได้ มันจะไม่ได้นะครับ เราจะต้องทำชื่อเสียงให้ได้มากขึ้น ซึ่งตอนนี้เรามีพื้นฐานมาคือหนึ่งร้อยนะฮะ ต้องหาอีกห้าสิบ คือแบบ โอ้โห ลำบากมากห้าสิบที่ คือไม่ใช่น้อยๆนะครับผม เพราะว่าอะไรรู้ไหม เฮ้ย เสียงเกมดังไปปะวะ เอาประมาณนี้ก็พอ เพราะว่า ดูแค่แบบ เนี่ย ไหนวะ แค่ตัวพวกแบบ ไอ้สมิงทั้งหลายเนี่ย สมิงซอตุนเนี่ย ชื่อเสียงมันอะหกร้อยเจ็ดสิบหกโหชื่อเสียงแค่หกสิบเองนะ หกร้อยเจ็ดสิบหกกับหกสิบนี้โคตรเยอะเลยนะฮะผม คือแบบชื่อเสียงมันโคตรเยอะอะคือแบบมึงเป็นคนที่แบบ สุดยอดมาก เราจะต้องไต่เต้านะครับผม เจ็ด มา สู้ โอเค สิบแปดคน กับทหารพม่า ถามว่า กลัวไหม กลัว เพราะว่ามันมีเยอะกว่าหลายหลายเยอะอยู่อะเออประมาณแบบ สี่ห้าตัวเยอะอยู่อะ ตาย เอาละ มา อย่า โอ้ยพวกนี้กระจอกโจรกระจอกนี่หว่าหัวขโมยพวกหัวขโมยนะฮะ ถ้าเป็นพวกแบบไอ้พวกโจรแบบโหดๆอย่างเงี้ยก็ทหารแค่นี้ไม่น่าสู้ได้ ถ้าเป็นแค่นี้ก็ ไหวอยู่ ไม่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  ไอ้พวกปลาหินไอ้พวกปลาหิน ฆ่ามัน ทหารเราไม่ตายเลยสักคน โอเคชนะ ใครมาทำอะไรวันนี้โอ้โห จบละเฮลิคอปเตอร์บินผ่านวะเนี่ย เฮลิคอปเตอร์บินผ่านวะเนี่ย เฮลิคอปเตอร์บินผ่านหรือมีคนเอา chopper มาจอดอยู่หน้าบ้านเนี่ย โอ้โหสุดยอดจริงๆ อ๋อ ขอโทษด้วยนะครับถ้ามีเสียง ดังรบกวนนะครับผม คือแบบเออ ชีวิตช่างโดนทำร้าย โอเค โอเคโอเค อืม เราจะต้อง เกณฑ์ทหารไปเรื่อยๆเราจะใช้ทหารพม่านะครับผม เป็นไม่ใช่ทหารพม่าดิ ทหาร ใช่ใช่ใช่ทหารพม่าลืมลืมลืม พวกอันนี้ถึงจะเป็นทหารคนแบบ คนมอญ อันนี้คือทหารพม่านะฮะ ใน ทหารพม่า ไอ้ยะ
มึงยังจะเล่นการหลบลี้เป็นแรงใดกูนี่แหละเฮ้ยพญามัจจุราชจะมาปลิดชีวิตมึง
อ้าว โอเค อุ้ยรอดตายดูดิมากันขนาดนี้กูสู้ได้ก็บุญแล้วโอ้ยกูสู้ได้ก็เก่งแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงยังจะเอาอีกเหรอ เย้ไอ้พวกนี้ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยใครวะทหารหนีทัพทหารหนีทัพ พลดาบโล่พม่าเจอกับทหารพม่า พวกนายกองอ่ะดูดิ พวกนายทัพนายกองทั้งนั้นเลย เข้าตี โอ้โหทหารพม่านี่มันทหารเกณฑ์กับ พวกนายกองอ่ะพวกทหารแบบชั้นเลวประมาณนั้นอ่ะ ดูนู่นคือพวกแบบ แม่ทัพแล้วอ่ะพวกแม่ทัพอ่ะดูดิ เฮ้ยโอ้เฮ้ยได้ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วโอ้โหฟาดกูแรงจัดเลย โอ้โหมาแทบตาย ฟันไม่เข้าอุ้ยฟันไม่โดนไม่ใช่ฟันไม่เข้า โอ้โห เทพจังวะ โอ้โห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 โว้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 อ้าวตาย อ้าวตายเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยบอกเลยเรียบร้อย พวกเนี้ย ถึงละถึงมันจะมีแค่สี่คนนะเว้ยแต่อาวุธและเกราะของมันคือสุดยอด อ้าวมีคนโทรมาแป๊บนึงนะครับ โอเค <coughs> อ้าว โดนจับโอ้โห อะไรวะ โอ้โห แต่ว่าหายไปไหนมานะฮะ นั่นแหละมีเออไปรับสายมานะผม โดนจับเฉยอะไรวะโอ้โหจบแล้ว เฮ้ยเราสู้หน่อยดิวะมันมีแค่แบบ สี่คนเองนะเว้ยเฮีย สามคนเองอะถ้าเราชนะนะผมเราก็จะ เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะถ้าเราชนะ ไป เข้าตี เอาชัยมาให้จงได้ <laughs> ไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะคือแบบ โอ้โห โอ้ชาร์จไปโทรศัพท์ ว้าว ฮึบ ฆ่ามัน ไม่นะไม่นะไม่นะ โอ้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 เฮียเฮียกูโดนจับอีกกูโดนจับอีกแล้วกูโดนจับอีกแล้ว โอ้โดนจับอีกแล้วโอ้โหอะไรวะ คือแบบโอ้โห โดนจับอีกแล้วโดนจับอีกแล้ว โดนจับอีกแล้ว โอ้โห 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 คือแบบ คือแบบโอ้โห ทรมานมากเลย คือแบบ โห เอาเป็นว่า ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็ ให้รู้ว่ากลับมาแล้วนะครับผมกลับมาลงคลิปแล้วกลับมาทำคอนเทนต์ สุวรรณภูมิแล้วนะครับผมก็คือกลับมาแจกหมอดกลับมาทำอะไรหมดแล้วนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผมก็เป็นการ เปิด อี พี แรกนะครับผมสำหรับโปรเจกต์สมิงพระรามอาสานะครับผมนั่นแหละ อาจจะเปิดแบบงงๆนิดนึงครับมาแบบงงๆก็ประมาณนั้นนะครับผม โอ้ก็โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมก็